กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะฮะเกมอ่า ที่จะเข้า store ไทยนะฮะ Journey นะฮะ AFK Journey ครับงานดีมากปรับแนวนอนอันนี้ของ store นอกอัปเดตใหญ่นะครับผมโหลดได้ใน Full App เลยนะครับผมเนาะอันนี้อัปเดตใหญ่นะปรับแนวนอนได้ด้วยนะฮะก็ มาเล่นก่อนเข้า store ไทยนะครับผมนะแล้วมีภาษาไทยนะผมก็ผมจะพา stream ยาวๆไปเลยนะครับผมก็งานดีมีคุณภาพนะก่อนจะไปเล่นเกมก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะดูที่ เว็บไซต์เราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะแล้วก็ อีกหลายๆเกมก็ Black Clover นะ Genshin Impact Solo Leveling อีกหลายๆเกมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะครับผม เล่นในคอมภาพสวยมากนะเออ ถ้าเล่นในคอมนะผมภาพจะสวยมากๆเลยนะ นี่ปิดเสียงก่อนนะ อันนี้ในโปรแกรมลองก็ปรับสุดแล้วนะ ได้แค่นี้แหละ ไปครับผม เก็บทุกอย่างที่ขวางแน่ อ้าวมีเก็บอะไรได้อะ บอกเลยว่าเป็นงาน แห่งปีเลยก็ว่าได้ครับเกมนี้ ก็ อัปเดตใหม่เนาะ แจกโค้ดเพียบเลยนะแต่โค้ดทิ้งไว้ใต้คลิปเยอะมากๆนะครับ ใครปรับแนวนอนไม่ได้ก็ใช้แอป Rotation Control หรือว่าใช้แอปของ BlueStacks ปรับแนวนอนนะหรือว่าแอปบังคับของ แอล ดี Player ปรับแนวนอนนะ อันนี้ผมเล่นด้วย BlueStacks นะครับผมเนาะ เพราะ Nox Player มันเล่นไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร เออ ผมก็เล่นใน BlueStacks นะครับสบายใจนะฮะเล่นได้สบายใจมากนะฮะ ใครเล่นไม่ได้ก็มือถือไม่ต้องห่วงนะฮะ เออมือถือไม่ต้องห่วง เล่นได้หมด แต่โปรแกรมจำลองก็ Nox Player ผมเล่นไม่ได้ผมก็เลยต้องกลับไปโหลด BlueStacks เพราะ BlueStacks แม่งเล่นได้ทุกเกมอะ ถ้าเกมไหนเล่นไม่ได้ก็คือเกมนั้นก็เล่นไม่ได้อะนะครับผม เนี่ยเราไม่ต้องเล่นแบบแนวตั้งแล้วเนี่ยเล่นแนวนอนได้สบายนะ เดี๋ยวลงคลิปเสร็จผมก็ stream ต่อเลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมั้งอันนี้คุยปกติ ไม่รู้ให้อะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าให้อะไรนะ ตัวไหนเก่งบ้างเดี๋ยวบอกใน stream เลยนะผม ง่ายๆ ผมคุย ต้องออกก่อนนะคุยอะไรตั้งนานไม่รู้เนี่ย อันนี้เราไม่ต้องตั้งปุ่มเลยนะเกมมันตั้งให้เองนะผม เอาแล้วครับตอนนี้เราจะมีทีม กากๆหนึ่งตัวนะผม สามตัวนะ ไม่รู้ถึงจุดไหนถึงจะรีได้นะครับผมเดี๋ยว โอ้แต่ในคอมภาพมันละเอียดกว่านี้นะเออ เยอะเลยแหละสวยเนียนกิ๊บเลยนะผม อันนี้ทหารธรรมดานะผม นี่ใครเห็นแล้วก็เล่นได้เลยนะลิงก์ เอ พี เค โหลดที่ คูแอป ได้เลยส่วน iOS ก็ ยู เอส Store ยู เอส นะผมง่ายๆ แนวนอนอย่างแจ่ม ปรับแนวนอนได้แล้วนะผม แต่ตัวแม่งก็เล็กๆอยู่นะ แต่ในคอมอะละเอียดภาพละเอียดมากนะผม ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะเล่นในคอมก็ได้ แต่อันนี้เผื่อไว้รีไอดีไง ในคอมแม่งรีไอดียากต้องเปลี่ยนเมลใหม่เรื่อยๆ มาแล้วครับผม ก็คือทำตัวละครแบบค่อนข้างจะแบบสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวของไทยก็เปิดนะฮะแต่อาจจะเปิดทดสอบก่อนแล้วก็เปิดจริงต่อ มีภาษาไทยด้วยนะแต่นี่เราก็เล่นตัวละครก่อน แล้วก็มี tier list ให้อยู่แล้วนะเดี๋ยวไปเอาใน Steam แล้วกันนะ นี่ครับภาพทำดีมาก เนี่ยถ้าปรับแนวตั้งแล้วมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยเออค่อยยังชั่วหน่อยนะไม่ต้องเน้นเป็นแนวตั้งอย่างเดียวแล้ว ใช่ไหมหรือจะทำเป็นแนวตั้งก็ให้คนที่เขาอยากปรับแนวนอนได้เข้าแบบนี้บ้างนะ นี่อัปเดตใหม่ แจ๋วเลยแต่ว่าทำไมมันยังคูณสองไม่ได้นะผม เอาได้แล้วโอ้โถเอ้ย ถ้าเราสังเกตตัวละครก็กดคูณหนึ่งสังเกตตัวละครไปก่อนนะ อืมปล่อย Phoenix skill เรา auto แต่จำจริงเล่นมือไม่ต้อง auto นะสังเกตตัวละครไป อันนี้อัดคลิป เออเอาความรวดเร็วไว้ก่อน เดี๋ยวหาจุดรีก่อนนะครับผม โอ้ cutscene แม่งสุดอลังการนะผม อ่ากด skip ข้ามไปเลยครับเนื้อเรื่องนะฮะ อย่าบอกได้อาเรนตัวนี้มานะฮะ อันนี้ home บ้านเรานะฮะ เอาแล้วครับผมมาแล้วที่บ้านของเราเนี่ย กราฟิกสวยสดงดงาม มือถือนี่สวยเลยนะ ใครเล่นเป็น พี ซี นะคอมพิวเตอร์นะจัดไปอันนี้โปรแกรมจำลอง ผมโหลดมาแล้วโปรแกรมจำลองภาพ ไปเท่าสู้เท่าไอ้ พี ซี ไม่ได้ เล่นจนกว่า store ไทยจะเปิดเลยเนาะ อ่าแจกตัวฮิว หนึ่งตัวธรรมดามาครับผม เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงว่าตัว ธาตุ อะไรวะเนี่ย สามดาวสี่ดาวห้าดาวก็ไม่บอกนะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดรีนะครับผมนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกัน โอเคนะทำตาม quest อันนี้มันก็ยังโหลดไม่เสร็จเต็มที่นะผมเพราะว่าผมโหลด ไว้นิดเดียวแล้วให้มันโหลดต่อนะครับผม ถ้าโหลดทีเดียวเลยโอ้โหเยอะมากห้าจิกกับหกจิกอะ ใช่ปะ อันนั้นในคอมนะครับผมอันนี้ไม่น่าถึง โอ้โหของเพียบเลย เอาละฮะได้ใส่กันแล้วครับผม นี่ตัวนี้ตัวรักษานะผมเอาไว้แถวหลัง อันนี้ตัวใหม่ของผมไม่รู้เก่งไม่เก่งนะ ลุย มันให้ยิงระเบิด ใช่ปะ เฮ้ยไอตัวสีเขียวๆผมปล่อยอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มันปล่อยอะไรวะเนี่ย โอ้ยังสู้ไม่ดีเลยครับยังไม่เห็นอะไรเลย ผมได้ตัวงูเขียวมาไม่รู้เก่งหรือเปล่าต้องมาดูใน tier list นะผม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปศึกษาใน stream เนี่ย อัพไปก่อน อันนี้มันอัพ ตัวหลักเราหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ มีหลายตัวนะฮะ โหหมดแล้วเกลี้ยงเลย เก่งไม่เก่งไม่รู้ว่าใส่ก่อนแล้วกันนะ ผมเสือกไปอัพตัวฟ้าหมดเลยบ้าใช่ไหม <laughs> มือบอลเนี่ย ใส่ดาบ อันนี้ใส่เวทนะไม่มีอาวุธ อันนี้มีอันสองอัน อาวุธมันแยกเลยนี่หว่าของสายใครสายมันไม่จำเป็นต้องใส่ตัวไหนตัวหนึ่ง เอาเรื่องนะเนี่ย มันยังโหลดอยู่นะ อาจจะมีกระตุกหน่อยมันยังโหลดอยู่ หืม โจมตีไม่ได้ด้วย อ๋อต้องกดจุ่มนะผม มันเดินสำรวจของได้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็ต่อสู้นะฮะ เพลินจัด <laughs> เพลินจัดเลยงานนี้ เดี๋ยวผมเอาออโต้ออกดีกว่านะ จะได้ใช้เป็นตัวตัวอันนี้ใช้ก่อนนะผม แทง โอเคต่อไปตัวนี้ เฮ้ยมันหิวเลือดเหรอ มันทำอะไรได้วะเดี๋ยวต้องไปแปล skill นะผม ที่เรารู้มันเหมือนมีอะไรสักบางอย่างนะ มีบางอย่างที่ ซ่อนเร้นไว้อยู่นะ อ่ะ จบแคมป์นี้นะ เหมือน Genshin Impact ครับแวะแคมป์ เอาของก่อนนะ นี่เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ชอบเลยแนวนี้ ใช้ได้ไม่ได้เก็บหมดนะฮะ สู้หมดด้วยนะฮะ ก็มีการ ยิงข้ามสิ่งกีดขวางด้วยนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนชาไม่ตาย นี่จัดไปเลย ไป <laughs> แต่นี้ตีแบบระยะไกลได้ครับนี่ ได้โดนประมาณสี่ช่อง cutscene สวยมากนะฮะ โอ้ยลูกกระตาปีศาจนี่ก็แรงนะผม เอาละครับ มีอะไรเปิดขวามือนะฮะ เหมือนเป็น quest นะครับผมรับไป เดี๋ยวเกมมันยังค่อนข้างใหม่อยู่นะ ผม ไม่ได้ทดสอบตอน store นั้นนะ ผมก็เล่น เพิ่งมาเล่นนะผม เป็นมิตรเขาว่าเป็นมิตรต่อสายฟรีด้วยนะครับ นี่ของ เอ เอฟ เค รับไปนะ เนี่ย gameplay ประมาณนี้คร่าวๆนะ สำรวจเส้นทางเรื่อยๆครับ อันนี้เปิดจริงนะ store นอกโหลดใน คูแอปได้เลยนะ เฮ้ย ulti ไม่ใช้แล้ววะ ลืมใช้ ulti ครับผม เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งหนีดิ เนี่ย มันไม่อยู่ในช่องฮิวอ่ะ วิ่งมาแล้ว อ่า โอเค ฮิวแรงมากตัวน้องเฟย์นะผมนะ โอ้ทำนี้ทำแบบ งานดีเนียนกิฟเลยนะผม นี่กดแผนที่ดูอย่างนี้ก็ได้ ไอ้ไข่ไอ้นี่ไข่วะ <laughs> วิ่งมาหาเรานึกว่าอะไร เอาสู้ได้ด้วยครับผม โอ้โห เลเวลสิบเอ็ดคงไม่ไหวมั้งเนี่ย ศัตรู โอ้โห แม่ง เอาเรื่องว่ะ งานดีมากครับ ก็เดี๋ยวไปเจอใน stream นะ อันนี้ก็ทำคลิปแนะนำไปก่อนนะ คร่าวๆ แล้วก็โค้ดก็เดี๋ยวมาดูว่าใส่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับผม เอาละนะฮะเรียบร้อย ชนะได้เหลือเชื่อ ไอตัวนี้แจกมาโอเคเลยนะเนี่ย อ่า ดูตั้งค่าก่อนนะผม โค้ด ใส่ตรงไหนแล้ววะ <laughs> เวรกรรมเราต้องหาเอาเองแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีทีท่าเห็นที่ใส่โค้ดแล้วเนี่ย เฮ้ย Account นี่ครับ promote code ตรงนี้ ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม test สักโค้ดนะครับผม อ่า มีโค้ดใหม่แล้วโค้ดเก่าผสมมันด้วยนะครับ นี่โค้ดใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะง่ายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม